โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกมของ Dragonball Z Dokkan Battle อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้จะมาเล่นทีมหนึ่งที่ผมจัดขึ้นมาเองนะครับคิดขึ้นมาเองเลยเมื่อกี้ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็จะเป็นทีมของโกคูภาค GT นะฮะ ซึ่งจะเป็นโกคูล้วนๆเลยนะ แล้วก็จะเป็นภาค GT ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีแบบเนี่ยหลายร่างเลยนะ นี่ตั้งแต่ร่างผมดำจะร่างไซยา4 Full Power เลยนะครับ แต่ว่าจะขาดไปร่างหนึ่งก็คือร่างของ โกคูไซย่า1ของภาค GT ผม จริงๆอ่ะผมทำได้นะแต่ว่า ไม่เอามาใส่ นะคือผมต้องไปฟาร์มมาใหม่ไงต้องไปฟาร์มตัวฟรีมาที่เป็นไซย่า1ตัวสีเขียวใช่ไหมล่ะนั่นแหละซึ่งตัวฟรีตัวนั้นก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่ผมคาดว่าในอนาคตอาจจะได้ EZA นะเพราะว่าตัวมันก็แบบอ่อนเกินไปน่าจะได้ EZA อยู่เหมือนกันนะอาจจะมีโอกาสได้ EZA นะครับแล้วก็มีตัวละครของ จากศึกชิงจ้ามั้งเป็นตัวของ GT ไซย่า1โกคูนะครับเป็นตัวสีแดงนะแต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกนะฮะก็นั่นแหละผมก็เลยไม่ได้เอามาอยู่ในทีมด้วยสำหรับไซย่า1ภาค GT ของโกคูนะครับก็เลยจัดแบบเนี้ยจะมีตั้งแต่ร่างอันนี้คือไล่ตามไทม์ไลน์นะครับร่างผมดำอันนี้ สู้กับซูเปอร์17นะครับภาค GT นะปลดมา3ทางนะอีก1ทางก็จะ 100% แล้วนะครับขาดแค่1ตัว แล้วก็นี่ โกคูไซย่า2นะครับซูเปอร์ไซย่า2ตัวสีเหลืองตัวนี้นะครับเพิ่งได้ Dokkan ไปตอน4ปีนะแล้วก็เก่งขึ้นมากเลยนะครับปลดไป3ทางเหมือนกันเกือบเต็ม 100% 2 ตัวเนี่ยนะฮะ แล้วก็โกคู3ตัวนี้นะครับตัวสีฟ้าอันนี้คือเป็นร่าง3เฉยๆนะไม่ใช่ร่างลิงยักษ์นะครับจะเป็นร่าง3ธรรมดาเฉยอันนี้ ก็ปลดไป2ทางนะ 79% อันนี้ก็ไม่ได้เก่งมากตัวนี้แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะครับถือว่าพอใช้ได้นะ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากสำหรับตัวนี้นะเป็นตัวตู้ธรรมดาแหละ นะครับแล้วก็ตัวนี้โกคูไซย่า3ลิงยักษ์นั่นเองนะครับนี่คือร่างก่อนจะกลายเป็นร่างซูเปอร์ไซย่า4นะครับก่อนจะกลายเป็นร่างซูเปอร์ไซย่า4ครั้งแรกนะก็จะเป็นลิงยักษ์ก่อนใช่ไหม เป็นตัวสีแดงนะครับสาย support ปลดมา 79% ปลดทางมาแทบทุกตัวจริงบอกเลย <laughs> นะฮะทุกตัวเลยมั้งปลดทางมาทุกตัวนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวสีแดงนะครับไซย่า3ก่อนจะเป็นไซย่า4แล้วก็เป็นไซย่า4ครับ LR นะอันนี้คือซูเปอร์ไซย่า4เฉยๆนะครับยังไม่ใช่ Full Power นะ ก็เป็น LR ของผมมันเองนะตัวสีฟ้าปลดมา1ทางแล้วก็มาล่าสุดท้ายก็คือร่างไซย่า4 Full Power นั่นเองนะฮะตอนสู้กับโอเมก้าเชลลอนมั้งตอนรวมพลังจากชาวไซย่าหรือทั้งหลายแหล่ของมันอ่ะผมจำไม่ได้แล้วภาค GT ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ แต่รู้ว่ามันรวมพลังกันทั้ง พวกอูบุพวกพระเอกอ่ะพวกโกฮังทั้งอะไรเงี้ยจะรวมพลังกันให้โกคู4นะฮะ แล้วก็กลายเป็นโกคู4 Full Power นะครับพลังเต็มเปี่ยมนั่นเอง ซึ่งก็นั่นแหละนะ ตัวสีเขียวตัวนี้ก็ปลดมา1ทางนะสำหรับตัวผมนะครับ ตัวนี้เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งตีแรงนะครับแต่ว่ามันก็ ถ้าเลือดน้อยก็อ่อน <laughs> แค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าตอนเริ่ม turn มันจะเก่งมากมันจะตีแรงมากนะครับถือว่าเป็นตัวละครทางเฟสที่โอเคใช้ได้นะนี้ผมชอบมากเลยอยากปลดทางเพิ่มมากรู้สึกตอนนี้นะผมชอบมันมากนะฮะ ก็ถือว่ามีโอกาสนี้ไม่ได้เล่นสักทีนะก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้มีงานได้ใช้หรอกสำหรับไอตัวเนี้ย ผมไม่ค่อยได้ใช้งานมันเท่าไหร่ก็เลยหาจัดทีมที่มันมาเล่นใช้งานเล่นๆขำๆแล้วกันนั่นก็เป็นทีมนี้ นะครับทีมของ โกคู GT นะฮะ ก็ใช้ผู้นำเป็นโกคู Family นะเพราะว่ามันก็คือโกคูทั้งหลายแหล่ก็คือสามารถนำได้หมดเลยทุกตัวนะครับที่เป็นโกคู นะฮะก็โอเค ก็จะเล่นในด่านแค่ Dokkan อีเวนต์ปกติแล้วกันนะครับผมไม่อยากเล่นด่านยากอะไรมากนะเดี๋ยวคลิปจะยาว นะฮะ ด่านอะไรเดียด่านที่มันยากๆเหรอ ตอนนี้เขาเปิดเล่นทุกด่านใช่ไหม ก็ด่านอะไรดีเอ่ยที่มันยากๆ ผมว่าด่านซามัสก็โอเคนะก็ยากอยู่ใช่ไหมด่านซามัส หรือว่าด่านทั้งดีทั้งกับซามัสด่านไหนยากกว่ากันน่าจะทั้งนะ ไม่รู้เหมือนกันผมเล่นซามัสแล้วกันนะ <laughs> นะครับเป็นด่านซามัสหน้าเน่านั่นเองนะฮะจัดไป ใช้บูทไปด้วยนะฮะเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะครับไหนๆก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วใช้บูทแม่งเลยนะ โอเคตัวเพื่อนก็เอาเป็นอวาโกคู4แหละนะครับเป็นตัวเดียวกันกับที่เรานำนะก็จะโอเคสุดละ Shadow Dragon Saga นี่จะได้หาง่ายขึ้น นี่ 100% มาเลยเป็นไง โอเคนะครับผมจะเล่นแบบ no item นะ เพื่อความท้าทายของคลิปนี้นะฮะจะได้ไม่ต้องแบบมาใช้ไอเทมอะไรมันจะโอ้โหอุตส่าห์เป็นทีมโกคู GT ทั้งที ใช้ไอเทมก็กระไรอยู่นะ เลือด 490,000 นะครับเกือบ 500,000 นิดเดียวจะ 500,000 แล้วอีก 50,000 เอง <laughs> โอเคก็เหมือนเดิมครับผมจะไม่เก็บคีตามด่านนะจะได้ดูประสิทธิภาพสูงสุดของทีมว่ามันจะเก่ง ยังไงนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องคีนี่คือ ไม่น่ามีปัญหานะเรื่องคี skill เรื่อง link skill อะไรเงี้ยมันลิงก์ด้วยกันได้ดีมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวละคร GT ล้วนๆเลยนะ แล้วก็อยู่ในพวกไทม์ไลน์เดียวกันด้วยนะสำหรับตัวในทีมนี้นะฮะก็น่าจะลิงก์เข้ากันได้โอเคมากแหละ ครับโอเคมาเปิดมาแบบนี้ ลิงก์เข้ากันได้ดีมากจริงๆว่ะ <laughs> ดีมากนะฮะ โอเคปลดมาแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วแหละตำแหน่งใช้ได้ตามนี้แหละโอเคแล้วนะฮะ โกคูไซยะ2ตีไปเลยนะ จริงๆไม่ต้องเก็บลูกแก้วเต็มก็ได้นะสำหรับโกคูไซยะ2มันก็จะได้ไม้ตายตั้งแต่9คีย์แล้ว แต่ก็เก็บไปเถอะไม่ได้อะไรมากหรอก นะฮะ โกคูไซยะ3ตัวสีฟ้านี่สามารถ stack ATK ได้นะแต่ว่า stack ที่สูงสุดแค่3 turn ก็จะตีไปให้มันได้ครบทุก turn จะได้อย่างน้อยก็ได้ stack ไป ไม่เสียหายอะไรมากเท่าไหร่เนาะ อย่างว่าแหละเป็นตัวตู้ธรรมดาไม่ได้ตัวเก่งอะไรมากนะครับ เราลุ้น ECA แล้วกัน <laughs> ลุ้น ECA อีกแล้วนะ ECA นี่คือแบบพึ่งพาได้มากจริงๆนะ ECA เราลุ้นเหมือนกัน เพราะตัวก็ตัวเก่าใช่ไหมล่ะ ใครจะไปรู้ว่าตัวไหนจะได้ EZA นะครับอย่างเช่นเซิร์ฟ Japan ก็มีอะไรนะเคลกับคาลิฟูล่าที่ได้ EZA ไปใช่ไหมตัวสีฟ้ากับตัวสีเหลือง ซึ่งแต่ก่อนก็เก่งอยู่แล้วนะจะได้ EZA ไปอีก แล้วคือจะมาอะไรกับตัวพวกนี้ <laughs> มันก็มีโอกาสได้ทุกเมื่อนะครับหรือถ้าเกิดว่าพวกเคลหรือพวกคาลิฟูล่าได้ EZA ไป เพราะมันก็เก่งอยู่แล้วจะได้ EZA ไปอีกผมก็ไม่เข้าใจในทีม Dokkan เหมือนกันนะ มันก็เก่งของมันอยู่แล้วอ่ะ ก็โอเค ตีใส่โรเซ่ไปนะโกคู4 LR ชิป4 LR ลิงก์กับใครดีสุดเนี่ย3ดีสุดใช่ไหมใช่ลิงก์กับโก3ดีสุดโอ้โหไม้ตายATK เด้งมา600,000นะเพราะว่าได้ passive จากโกคู3สีแดงด้วยที่มันบวก ATK นะฮะ 33% ให้กับทีมของเราโอเค ส่วนโกคูผมดำแล้วก็ฟิตก็ปล่อยไปนะฮะตามสภาพโอเคโดนไม้ตายไม่น่าเข้าหรอกเชื่อดิหลบได้เว้ยเป็นไงอ่ะหลบได้เหรอหลบไม่สะท้อนเนี่ยนะหลบจากกระดานเนี่ยนะ <laughs> นึกว่าหลบจาก passive แม่งหลบเฉยๆ <laughs> งงเลยนะเพราะก็ว่าอยู่เมื่อกี้มันจอไม่กระพริบนะฮะ4 ล้านโอ้ damage ตัวเพื่อนเรา อย่างว่าแหละนะ 100% ก็ต้องแรงอยู่แล้วนะครับตีเข้าไป สามารถน่าจะไม่รอดเหมือนกันนะใช่ไหมไม่รอด <laughs> โกคู4เราเก็บหมดเลยนะตัวเพื่อนโคตรสบายอะบอกเลยโคตรแรงโอเคต่อไปตัวสีเหลืองนะครับโก4 Full Power นี่จริงๆควรจะลิงก์กับพวกโกคู4 LR นะหรือไม่ก็ลิงก์กับโก3สีแดงอะไรอย่างงี้นะฮะผมจะให้มันอยู่หน้าสุดไปแล้วกันนะไม่สิ defense ของโก2เหลืองดีกว่าในตอนนี้ก็อยู่หน้าสุดไปอ่ะตัวนี้สามารถ stack ATK ได้นะสำหรับไซยะ2โกคู GT นะครับ stack ได้เรื่อยๆนะอันนี้แต่ว่าจะ stack แค่ ATK นะ defense จะไม่ stack นะครับแต่ defense ตั้งต้นก็มีให้อยู่นะสำหรับ defense ของโกคู2ก็มีตั้งต้นมาให้อยู่หลังจาก passive นะฮะก็พอรับได้โอเคตีมาชึบไม่เข้าหรอกหลักหน่วยมาดิ1 ล้านนะฮะ critical ไม่คีนะฮะเบิ้ลไหมไม่เบิ้ล <laughs> โอเคโดนไม่ตายไม่น่าเข้าแรงเท่าไหร่หรอกมั้งไม่น่าถึงแสนนะหรือถึงนี่เหรอวะ <laughs> ถึงเฉยเลยให้ตายเถอะตีแรงแล้วเนี่ย800,000ไปโอเคมาโก4 full power 1,900,000นะฮะจริงๆ damage มันแรงกว่านี้นะแต่ว่าต้องลิงก์กับพวกโก4 LR ประมาณ2 ล้านบวกได้แหละถ้าลิงก์กับพวกนั้นอ่ะผมเลยชอบมันไงโอเค active มาแล้วนะเก็บไว้ใช้ตอนด่านสุดท้ายแล้วกันเพราะด่านสุดท้ายมันเป็นละครแบบที่แบบว่าแท้งได้โอเคเลยนะยากเหมือนกันด่านสุดท้ายก็เก็บ active ไว้ใช้2ตัวเลยน่าจะโอเคสุดแล้วแหละ แบบนี้ชึบ อ่ะฮะ rotation นี้ดีมากเลยนะเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าโคตรดี นะฮะ ลิงเข้ากันสุดๆอะบอกเลย โอ้โหโดนไม่ตายอีกแล้วหลบไหมเนี่ยไม่หลบมั้งเนี่ย ใช่แล้วนี่ไม่หลบอีกแล้วนะฮะ100,000เหมือนเดิมโอ้โหแม่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> แล้วมาตีไม้ตายดักหน้าทำไมเนี่ยโอ้ย ร้ายจริงนะเนี่ยซามัสฟิวชั่นแม่งร้ายสมชื่อจริงๆ ยังจะมาไม้ตายดักหน้าอีกโอ้โหจะตายอยู่แล้วยังฝากรอยแผลไว้ที่หน้ากู โอ้โห โคตรพลาด นะ เลือดผมเหลือ 250,000นะครับอันนี้ด่านสุดท้ายแล้ว มีตัวสีแดงมาอยู่ใน turn นี้ด้วยนะฮะอันตราย แย่แล้วแย่แล้ว defense ใครเยอะสุดโอ้โหแล้วดู defense บ้าบอเหอะ ฮัลโหล เออ defense แย่แล้ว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 เอาไงดีเนี่ย ไม่ดีเท่าไหร่นะอาการแบบนี้นะฮะ ไม่ดีเท่าไหร่จริงๆแบบนี้อ่ะ ต้องเก็บลูกแก้วเหลืองไว้ให้โก2อ่ะ ผมอาจจะตายได้นะครับ turn นี้ โก2มันมี passive ยังไงนะเพิ่ม defense ยังไงอ่ะ คีย์บวก9หรือมากกว่า defense บวก 120% ต้องคีย์บวก9เหรอ นี่ยังไม่บวก9เหรอฮะ6 7 8 9 ก็9แล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะหรือว่าต้องตีไม่ตายไปก่อนไม่รู้นะ ลองดูแล้วกัน ห้ามไม่ตายใส่ กูว่าแล้วไง มันเป็นโรคหรือไงเนี่ย <laughs> ไม่ตายดักหน้าอีกแล้วเหรอ โอ้โห ดูบังนี่คือสุดๆนะฮะ ตายห่า อ้าวยังรอดอยู่เหรอ แต่ไงก็ไม่น่ารอดใช่ผมปะ แม่งไม่ตายดักหน้า2รอบติดอ่ะใครจะไปรู้วะ <laughs> นี่เหลือ 40,000 ไม่น่ารอดว่ะท่านผู้ชม ใช่ไหม ไม่น่ารอดอ่ะเนี่ยตบ 4,000 4,000 โก2จะโดนตบเท่าไหร่เนี่ยถ้าหลักหน่วยอ่ะพอรอดอยู่แหละ มันจะโดนหลักเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย defense มัน 30,000 เอง เฮ้ยได้อยู่นะโอเครอด โดยเลือดเหลือ 30,000 โอ้โหโดนไม้ตายดักหน้าฮัลโหล <laughs> แล้วประเด็นคือตัวสีแดงด้วยโอ้โหโคตรเจ็บเลยนะฮะ โอ้โห ผมว่าโอกาสชนะเรามีอยู่เว้ย มีอยู่แต่ว่ามันแบบมันต้องวัดอะมันต้องแบบ ก็มาดิครับอย่างนั้นอะมันต้องก็มาดิครับอะต้องวัดดวงไปเลยนะฮะ แต่ว่า active เนี่ย ยังไงก็ต้องใช้นะครับจัดไปมา rotation นี้ถือว่าเป็น rotation ที่โอเคนะครับมี support มีตัวละครลิงก์ด้วยกันเข้าด้วยกันดีมาก มาดูกันว่าตัวเพื่อนเราจะ critical หรือเปล่าสำหรับ active skill มา เต็มตีน1,000,000โอ้โห ก็โอเคได้อยู่แต่ถ้า critical จะดีกว่านี้นะฮะไม่เป็นไร ตอนเนี้ย อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ผมไม่รู้ว่าศัตรูมันจะตีไม้ตายมาช่องไหนไงอันนี้คือ หลักๆเลยนะเพราะว่ามันตั้งแต่2รอบที่แล้วแล้วมันไม่ตายดักหน้ามา2รอบแล้ว โอกาสที่จะตีไม้ตายดักหน้ามาอีกก็มีนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าผมให้โก2มาอยู่ช่องแรกเนี่ย defense มันจะยัง 50,000 อยู่ไงมันจะยังแบบยังโดนตีแรงอยู่มันต้องโจมตีก่อนถึงจะ defense ได้ถึงจะเพิ่ม defense ได้มหาศาลนะ ซึ่งจะให้โกคู3ไปรับด้านหน้าก็คงอะไรอยู่ใช่ไหมล่ะต้องเลือกภายใน2ตัวเนี้ยระหว่างโก4 Full Power กับโก4 LR ว่าตัวไหนจะไปรับหน้า ซึ่งผม คิดไม่ออกเลยนะ อาจจะต้องพึ่งการเก็บลูกแก้วฮิวนะครับ ผมจะลองให้เสี่ยงดูอีกรอบนึงนะฮะ จะลองให้มันไปอยู่หน้าสุดเหมือนเดิมนะมันจะโดนโจมตีหน้าสุดไหมนะฮะแต่โอกาสรอดก็มีนะถ้าศัตรูโจมตีไม่ตายมาแล้วโก4 Full Power มันหลบได้เนี่ยแล้วสะท้อนเนี่ย มันจะแบบ เคาน์เตอร์แบบนั่นเลยนะเคาน์เตอร์แบบพระเอกอะแบบหล่อๆเลยแบบชนะแบบหล่อๆอะ ซึ่งมันจะทำไหม มาดูกันนะฮะ <laughs> หรือมันจะโดนโจมตีตีตายก่อนก็ไม่รู้อันนี้ <laughs> มาดูกันว่าพร้อมกันจะรอดไหมสำหรับตัวนี้สำหรับ turn นี้นะครับมา ต้องรอดดิ หลัก 9,000 หลบได้มึงมาดิหลบไปดิโอ้โหต้องอย่างนี้ดิวะ กูโกคู4นะเว้ยนี่เป็นไง งงดิงงดิเทพเจ้าเหรอตบเทพเจ้าไปหน่อยเป็นไงเป็นไงโอ้โห ตายห่าดิครับ คิดิคอนปิดฉากอย่างหล่อเท่บอกเลยแรปเอกยังยอมอ่ะ
หล่อเท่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 
1,500,000โอ้โหโคตรสุดบอกเลย <laughs> เป็นการเล่นที่แบบโอ้โหสนุกมากเลยรู้สึก <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าผมจะไม่รอดเลยนะแม่งหลบได้สุดท้ายก็ดวงก็ช่วยเราไว้นะฮะตอนแรกก็ดวงไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ก็สุดท้ายก็ดวงดีตอนหลัง <laughs> ทำให้ผมชนะได้โอ้โห อะไรวะเนี่ยชนะเฉยเลย <laughs> โอเคนะก็ถือว่าสุดยอดนะสำหรับทีมของโกคู4เอ้ยโกคู GT นะเกือบตายแล้วแม่งนะก็ เอาชนะซามัสมาได้นะครับถือว่าโอเคมากเลยอันนี้ จะโอเคทำไมล่ะถือว่าเทพมากนะฮะถือว่าดวงดีนะดวงช่วยไว้เยอะมากเลยอันนี้ นะฮะ โอ้โหดีนะดีนะที่โกสี่มันหลบได้ถ้าไม่หลบนี่ผมอาจจะตายได้เลยนะครับเพราะว่าซามัสมันก็ตีแรงใช่ไหมล่ะมันตีแรงมากนะครับ น่าจะตายแต่คือหลบได้นี่แหละโอกาส 30% เว้ย หลบแล้วสะท้อนอย่างหล่อเท่สะท้อนแล้วตีไม่ตายอีกรอบนึงคิดดิคอนปิดฉากอย่างสวยงามอ่ะคิดเอาแล้วกันโคตรเฟี้ยว พระเอกของเรานะครับตัวนี้เลยนี่ พระเอกของเราเลยนะฮะ เอาเลื่อนไปไหนตรงนี้นะครับนี่ หล่อเท่จริงๆนะฮะก็โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับก็อยากทำคลิปอะไรสามารถบอกกันมาได้นะผมอาจจะทำคลิปมาแนะนำหรือทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะแบบว่าจัดทีมเล่นขำๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับหรือว่าเกมอื่นก็ได้ที่เป็นเกมเกี่ยวกับ Dragonball ก็แนะนำผมมาได้นะเพราะว่าเราก็ชอบ Dragonball กันใช่ไหมล่ะนั่นแหละนะครับก็โอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย